กระดาษแผงนี่ผมเจอคำถามบ่อยมาก1มัดมีกี่โล1มัดมีกี่แผง1มัดมี10กิโล มีแบบ8นิ้ว อันนี้คือ8นิ้วนะครับ8นิ้ว ความกว้าง8นิ้ว กับ4นิ้ว อันนี้คือ4นิ้ว8นิ้วเหมาะสำหรับ เครื่องครัว คนไหนที่จะขายเครื่องครัวพวกกุ้งแห้งพริกไทยเห็ดหอมเครื่องต้มจืดพะโล้ อันนี้เหมาะสำหรับแผงใหญ่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง นี่ ถ้าเราจะทำพวกหนังปลาอันนี้คือหนังปลา หนังปลาควรแผงใหญ่ แคบหมูควรแผงใหญ่ เนี่ยปลากรอบแผงใหญ่ เวลาทำแล้วมันจะดูสวย แต่ถ้าเป็นพวกถั่ว พวกบ๊วย แนะนำให้ใช้แผงเล็ก นี่ครับ ถ้าเป็นพวกถั่วพวกบ๊วยแนะนำให้ใช้แผงเล็กมันจะดูสวยงาม ร้านค้าบางร้านก็ชอบแผงใหญ่ บางร้านก็ชอบแผงเล็ก ร้านที่ชอบแผงใหญ่เขาบอกว่ามันได้โชว์สวยงาม ร้านที่ชอบแผงเล็กเขาจะบอกว่ามันไม่กินเนื้อที่มันสามารถแขวนขนมได้เยอะ คำถามชอบถามผม1มัดมีกี่แผ่น เดี๋ยววันนี้ผมจะลองชั่งให้ดู ความจริงแล้วไม่มีกฎตายตัวนะครับว่า1กิโลมีกี่แผ่น เพราะจะขึ้นอยู่ที่กับกระดาษ ถ้าเราได้กระดาษแข็งจำนวนแผ่นก็จะน้อย ถ้าเราได้กระดาษบางจำนวนแผ่นก็จะเยอะเนี่ยอย่างเนี้ยบาง จับดูรู้เลยว่าบาง เนี่ยรอบเนี้ย คือบางกำลังสวย ไม่ใช่บาง จนเกินไปอย่างรอบที่แล้วผมส่งไปพิษณุโลกอันเนี้ยบางมากเลย แต่ถ้ากระดาษบางมันมีวิธีแก้ไขนะครับบางทีกระดาษบาง เวลาเราไปแขวนขนมมันจะไม่สวยกระดาษมันจะงอมันจะเสียรูป แนะนำให้ทำแบบนี้ แนะนำนะครับให้ทำเหมือนผมแบบนี้ถ้าสมมติว่าถ้าคุณ ได้กระดาษบางไป ตัดเลย นี่ ตัดกระดาษ แล้วแปะ แปะที่หัว แบบนี้ คุณจะใส่ยี่ห้อหรือคุณจะไม่ใส่ยี่ห้อก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ นี่ จะใส่ยี่ห้อหรือไม่ใส่ก็ได้ทำแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ กระดาษจะไม่เสียรูปอันเนี้ย เอาไปใช้ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้ากระดาษบาง อีกวิธีหนึ่งนะครับผมแนะนำเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลือก ใบที่บาง บางทีเวลาซื้อมาผมกำหนดไม่ได้หรอกครับว่ากระดาษบางหรือกระดาษหนา มันอยู่ที่รุ่นที่ได้มา ถ้ากระดาษหนาก็ดี มันจะได้ไม่เสียทรงแต่ถ้ากระดาษบาง มันได้จำนวนแผ่นเยอะ ใช้วิธีพับก็ได้ เนี่ย ถ้าคุณไม่อยากตัดกระดาษนะฮะคุณใช้วิธีพับแบบนี้เลย พับแล้วกด หัวตรงนี้ก็จะแข็ง แม็กเลยหรือจะใส่ยี่ห้อก็ได้ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ชอบไม่มีกฎตายตัว นี่ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ทำให้ดู เป็นคำถามที่ถามบ่อย ส่วนตัวนี้ที่เจาะกระดาษ นะเจาะกระดาษจะมีหลายแบบ อันนี้แบบรูเดียวผมซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนถ้าหาซื้อไม่ได้เข้าไปซื้อในร้านเครื่องเขียน อันนึงประมาณ40กว่าบาทอันนี้ผมซื้อที่ลพบุรีอันนึง45บาท แบบนี้เป็น2รู แบบนี้ รูเดียว ผมชอบแบบรูเดียวเพราะว่าเวลาที่เราเจาะเรากำหนด ความกว้างได้ นี่ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเวลาเรากดไปนะ เรากำหนดความกว้างได้ บางทีถ้าเราเจาะกว้างไปมันก็ไม่สวย อย่างเงี้ยพอดี2รู เวลาร้อยเชือก มันจะสวยงาม นี่2รูเจาะเวลาเจาะแขวน แต่ถ้าเป็น2รู เวลาเราเจาะแทบจะเกินเนื้อที่เห็นไหมฮะเต็มแผงเลย เรากำหนดรูไม่ได้กด อันเนี้ยมันกว้างไปเดี๋ยวผมจะร้อยเชือกให้ดู กระดาษกว้างไปก็ไม่ดีนะครับ เวลาเราเจาะรูกว้างไปก็ไม่ดีเพราะเวลาที่เราไปแขวนขนมบางทีกระดาษมันจะงอ งอเข้าหากันแบบนี้ไม่สวย แล้วดูสิ สองรูเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามันห่างกันนะ เห็นไหมนี่ ถ้าเราใช้แบบสองรูมันห่างกันแบบนี้ และแบบสองรูมันจะตื้น ถ้าใช้แบบรูเดียว เวลาเราเจาะรู มันลึกเห็นไหมฮะ เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเจาะกระดาษแบบสองรู อันนี้แบบใช้เครื่องเจาะแบบรูเดียว อันนี้แบบสองรูมันจะห่างไป เห็นความแตกต่างไหม แล้วตรงข้างบนเนี่ยมันจะตื้น กระดาษแผงเวลาที่ไปแขวนขนมเวลาลูกค้าดึงมันขาดได้ง่าย นี่อันนี้ลึกกว่าเห็นไหม แนะนำนะครับเวลาจะไปซื้อแนะนำให้ซื้อแบบรูเดียว ยิ่งรูเจาะมันลึกยิ่งดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเจาะกระดาษ มันจะทำให้กระดาษ ไม่ขาดง่าย อันนี้แบบสองรูจริงๆแล้วมีหลายแบบ แต่ที่ผมใช้คืออันนี้ อันนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็เลิกใช้เพราะว่า ไม่ชอบบอกตรงๆเลยว่าไม่ชอบเพราะว่ามันตื้น อีกคำถามหนึ่งที่ชอบถาม หนึ่งมัดมีกี่แผง เดี๋ยวผมจะลองนับ ผมไม่นับหนึ่งมัดนะครับผมจะนับแค่โลเดียว ถ้านับหนึ่งมัดมันช้าไป ผมจะเอาที่อยู่ที่ผมนี่แหละเป็นตัวอย่าง เอาที่ผมนี่เลย นับแผงใหญ่นี่เลย แผงใหญ่กำลังสวยอันเนี้ยไม่บางไปไม่หนาไป1 กิโล แบบ8 นิ้ว เดี๋ยวผมจะนับให้ดูว่ามีกี่แผ่น 1 กิโลมี31ใบ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่ากระดาษพวกนี้กำหนดไม่ได้ เวลาที่คุณสั่งมาบางทีก็ได้แบบบางแบบหนา หนาไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าหนาไปก็ได้จำนวนแผ่นน้อย บางไปก็ไม่ดี เพราะเราต้องไปนั่งตัดหัวแบบที่ผมตัดให้ดูเมื่อกี้นี้ แบบ8นิ้ว1กิโลได้31แผ่น ถ้าเป็นแบบ4นิ้วก็62แผ่น อันนี้คิดจากที่มีอยู่ตอนนี้ กระดาษพวกนี้เขาเรียกกระดาษเสียเพราะว่าเป็นกระดาษโฆษณา เวลากระดาษเสียเขาจะเอามาตัด กิโล2กิโล3กิโลเดี๋ยวผมแบ่งขายให้ ไม่เป็นไร เอาไปทดลองขาย อีกคำถามหนึ่งคือ ไอ้ที่ผมใส่ยี่ห้อเนี่ยผม จ้างโรงงาน พิมพ์หรือเปล่า ผมบอกเลยผมไม่ได้จ้าง ผมใช้แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ผมถ่ายเอกสารไว้1ใบ แล้วผมก็ไปใช้กระดาษสีพิมพ์เอา อันนี้ง่ายไม่ต้องไปลงทุนเยอะ เราทำใหม่ ไม่ต้องไปลงทุนเยอะใช้ตายางก็ได้ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายแบบนี้ผมใช้ตายาง พอผมใช้ตายางผมก็เลยมาใช้แบบนี้คือเวลาเราทำงานมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆมันจะพัฒนาไปในตัวเองครับเหมือนกับเราขายสินค้าขายขนมแผงเนี่ย พอตัวไหนไม่มีกำไร เดี๋ยวเราก็ตัดออก ตัวไหนกำไรน้อย เราก็ตัดออกมันจะมี ขายดีกำไรเยอะขายดีกำไรน้อย ขายไม่ดีกำไรเยอะขายไม่ดีกำไรน้อย อันนี้ต้องพิจารณาเอาเอง มันสอนกันไม่ได้ เวลาคุณไปขายคนที่รู้ดีก็คือคุณนั่นแหละเพราะเวลาไปปฏิบัติอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คุณไปขาย ทางใต้ก็จะอีกแบบหนึ่งทางเหนือก็อีกแบบหนึ่งทางอีสานก็อีกแบบหนึ่ง ขายทางใต้เราก็รู้อยู่แล้ว3จังหวัดใต้เนี่ยลูกค้าผมเยอะ มีพื้นที่ห่างไกลด้วยทางภาคใต้ เราก็ไม่รู้นะว่าคนอิสลามเขาชอบ แบบไหน บางทีก็ แนะนำไม่ถูกบางทีก็บอกว่าให้ผมแนะนำหน่อยผมก็แนะนำไม่ถูกไม่รู้จะแนะนำยังไง บางพื้นที่ก็ใส่เยอะบางพื้นที่ก็ใส่น้อย บางคนบอกให้ผมทำดูเป็นตัวอย่างหน่อย มันก็ตัวอย่างของผมอะผมขายของผมใส่แบบนี้ เวลาคุณไปขายคุณก็ต้องใส่ตามพื้นที่ของคุณคุณออกไปดูหน่อยไปดูคนอื่นเขาทำหน่อย ว่าเขาทำแบบไหน ถ้าคุณสนใจกระดาษก็ ทักทายมาได้นะครับกระดาษเนี่ยมี คุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้30กิโล50กิโล100กิโลผมหาให้คุณได้ ขายของสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ไม่จำเป็นต้องมีสต็อก ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสินค้ามากองเยอะๆเยอะๆกองเพื่ออะไร แต่ถ้าคุณสั่งมาผมหาให้คุณได้ อันนี้สำคัญกว่า ขอบคุณนะครับ
แล้วพ่อใส่แผงมาไหมอ่ะ
อ๋อ มีหนังปลานะ ปลาต้องใส่แผงใหญ่